เรื่องผีสาวปากฉีกในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในสมัยเฮอังนะครับว่ากันว่าเคยมีหญิงสาวนางหนึ่งนะครับเป็นภรรยานะครับของซามูไร นายหนึ่งนะครับแต่เธอเนี่ยไม่ซื่อตรงต่อสามีนะครับพูดง่ายๆก็คือแอบคบชู้นั่นเองเมื่อสามีรับรู้เรื่องนี้เข้าก็โกรธนะครับ เอาดาบเนี่ยสับปากของนางเนี่ยจนถึงใบหูนะครับจนทำให้นางเนี่ย ถึงแก่ความตายแถมยังพูดว่าดูเถิดคนเขาจะเห็นว่ามึงงดงามอยู่หรือไม่ พอหญิงสาวคนนั้นตายไปก็กลายเป็นวิญญาณผีสาวที่พยาบาทสามีนะครับไม่ไปผุดไปเกิดกลับกลายเป็นผีร้ายมาแก้แค้นสามีแล้วก็หลอกหลอนชาวบ้านในละแวกนั้นไปทั่วเลยนะครับและตำนานเรื่องผีสาวปากฉีกเนี่ยก็กลับมาเป็นที่ร่ำลือกันอีกครั้งในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย นะครับเคยมีเรื่องเล่าว่ามีเด็กคนหนึ่งนะครับกำลังเดินกลับบ้านในยามวิกาลนะครับคุณผู้ฟังก็พบเจอเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เธอนั้นเนี่ยจะใส่หน้ากากอนามัยปิดปากเอาไว้นะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติคล้ายๆช่วงโควิดของเราเนี่ยแหละครับเพราะว่าก็เพื่อป้องกันโรคติดต่อระบาดในช่วงนั้นนะครับพอเด็กคนนั้นเนี่ยเดินผ่านหญิงสาวดังกล่าวนะครับเธอก็หันมาและถามเด็กว่าฉันสวยไหม พอเด็กคนนั้นเนี่ยตอบรับว่าเธอสวยนะครับ หญิงสาวคนนั้นก็ปลดหน้ากากอนามัยออกนะครับและยิ้มให้เด็กคนนั้นดูทำให้เห็นว่า รอยยิ้มของเธอเนี่ยมันฉีกกว้างจนถึงใบหูเลยนะครับแถมมี เลือดเนี่ยไหลออกมาเต็มระหว่างซอกปากนะครับ จนเด็กคนนั้นเนี่ย วิ่งหนีแทบเป็นแทบตายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตำนานผีสาวปากฉีกนะครับก็ มีคนอธิบายไว้ให้ฟังดังนี้นะครับถ้าเจอเข้ากับเธอนะครับเมื่อเวลาเธอถามว่าฉันสวยไหม และเราเนี่ยตอบปัดเนี่ยเธออาจจะใช้กรรไกรเนี่ย ล้วงออกมาเฉือนเราจนถึงแก่ความตายนะครับแต่ถ้าว่า เราบอกกับเธอว่าเธอสวยเนี่ยก็ จะทำให้เธอนั้น เผยรอยยิ้มที่ฉีกถึงใบหูให้เราเห็นนะครับและเราก็จะต้องรีบวิ่งหนีเธอให้ไวที่สุดนะครับคุณผู้ฟังเรื่องนี้เนี่ยจะใช้เป็นเรื่องหลอกเด็กเพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยออกจากบ้าน ในยามวิกาลของคนญี่ปุ่นสมัยนั้นนะครับ ว่างก็ว่าวิธีการแก้คำสาปของเธอนั้นเนี่ยให้เราตอบว่าน่ารักน่ารักสองครั้งติดติดกันนะครับเธอก็จะสับสนฉงนใจนะครับพอในจังหวะที่เธอกำลังสับสนมึนงงอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องรีบวิ่งหนีนะครับผม แต่บางตำนานก็ให้ใช้คำว่าก็พอดูได้หรือก็พอดูชมนะครับและให้ถามกลับไปว่าและฉันล่ะน่ารักไหมหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็จะทำท่าทีงงงวยเช่นกันนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับที่คนญี่ปุ่นอธิบายไว้สำหรับการแก้เคล็ดเมื่อเจอเธอนะครับก็ให้พูดคำว่าฉันกำลังมั่นหมายอยู่นะครับพอตอบเช่นนั้นแล้วหญิงสาวเนี่ยจะให้อภัยนะครับและเราก็จะต้องรีบหนีนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเราเกิดโดนเธอวิ่งไล่ตามเนี่ยวิธีการที่จะทำให้เธอไม่หันมาสนใจเรานะครับ ก็ให้ใช้วิธีการโยนส้ม หรือโบยลูกอมขนมหวานไปกับพื้นนะครับ เธอก็จะหันไปเก็บขนมเหล่านั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนเธอมีชีวิตอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นของที่เธอโปรดปรานนะครับคุณผู้ฟัง และนี่ก็เป็นตำนานของ ผีสาวปากฉีกประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ฟังที่ผมหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับถึงเรื่องนี้เนี่ยมันจะผ่านไปนานหลายสิบปีแล้วก็ตามนะครับแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยก็ยัง เชื่อในตำนานของเธอนะครับแล้วก็ยังใช้ เรื่องนี้นะครับทำเป็นหนังสยองขวัญหรือการ์ตูนแนวสยองขวัญรวมไปถึงแม้กระทั่งนิยายต่างๆนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นอยู่ในภาพหรือในการ์ตูนสักเรื่องกันบ้างนะครับคุณผู้ฟังสำหรับผีสาวปากฉีกนะฮะและถ้าเป็นคุณผู้ชมล่ะครับถ้าเจอเข้ากับเธอแล้วคุณผู้ชมจะทำยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ